นี่นะครับ ลูกค้ามาแล้ว นะครับ
แล้วก็ดึงสตาร์ทเลยตัวนี้จะดึงง่ายไม่ต้องกระชากดึงแค่นี้
ดึงดึงดึงให้ครบรอบก็พอครับลุงครับ
เวลาดับเราจะดับกุญแจก็ได้
ใช่
ดับตัวนี้ก็ได้
ครับ
แต่ตัวเนี้ยมันเป็นตัว
ใช่
safety สำหรับเด็กถ้าลุงไม่ใช้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าถ้าตัวเนี้ย
ใช่
เวลาเครื่องมันเกิด มันจะดับเลย อ่า เป็นตัว safety สำหรับเด็กเด็กก็เล่นได้
อ๋อ
ลุลุ มันจะเล่นง่ายลุง มันจะเล่นง่าย ดึงให้ครบรอบก็พอครับ ครับ ไม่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 ต้องกระอ่า
ไม่ต้องกระชาก
อ่าใช่ดึงให้ครบรอบพอครับ อ่าครับ มาโอเคไหมครับลุง อันนี้ซื้อให้หลานเล่นหรือเปล่าครับ
นี่แหละหลานคนโตนี่แหละ
ซื้อให้หลานเล่นหรือเปล่าครับ
นี่แหละหลานคนโตนี่แหละ
อ๋อลุงเล่นเองเหรอโอ้โหสุดยอดเลย
ใช่ เท่นี่ไม่หาหาดูยากว่างั้นนะ
อ่า
ผมเห็นในเฟซแล้วผมติดตามเลย
โอ้ขอบคุณครับลุงครับนี่มามาจากไหนครับลุง
หัวหินครับผมถ้าไปเที่ยวหัวหินก็แวะบ้านได้นะ
โอ้โห ได้ครับลุงเดี๋ยวถ้า
ไปไม่ต้องไปเช่าโรงแรมอยู่
<laughs> เดี๋ยวถ้าอะไรเสียยังไงก็แจ้งนะครับรถมีประกันหนึ่งเดือนนะครับลุงลุงจะเทสครับ
มา
เดี๋ยว
วันนี้ออกวันนี้ลงเฟซด้วย
ได้ลุงโอเคจัดไปครับ ไปไปขี่บนสนามก็ได้ลุง มา อีกอีกรอบนึงอีกรอบนึงลุงนี่ครับลุงมาจากหัวหินนึกว่ามาซื้อให้หลานครับลงมาซื้อขี่ไปเล่นเองนะครับมา ครับมา โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปให้ครับลุงเอาลงเพจเลยใช่ไหมครับ
ครับลงเฟซเลยก็ได้
เอาจัดไปครับลุง
คนหัวหินมาซื้อวันนี้มัน
<laughs> ครับผมขอบคุณครับลุงครับแรงไหม แรงครับโอเค ครับพอดีลุงก็ยังไม่ได้เอาที่พักเท้าลงนะครับก็เลยนั่งขาอาจจะสูงนิดนึงมาซื้อจริงครับมา
เก้า
เวลา test พวกผม test ให้ครับแต่เวลารับตังค์ก็ให้เมียรับตังค์นะครับมา
หนึ่ง สอง
<laughs> โอเค
สาม
ครับ